นิทานเรื่องความเสียสละ ณ หมู่บ้านเล็กๆริมป่าใหญ่ มีหนูชื่อน้อยหน่า อาศัยอยู่กับแม่ในรูใต้ต้นโพใหญ่ น้อยหน่าเป็นหนูตัวเล็กตัวเล็กที่ฉลาดและใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่น้อยหน่ากำลังเก็บเมล็ดข้าวโพดที่แม่เก็บมาให้ ขบวนรถบรรทุกอาหารก็ผ่านมาทางหมู่บ้าน รถบรรทุกคันใหญ่บรรทุกข้าวสารมาเต็มคัน และด้วยความประมาทของคนขับ ทำให้ถุงข้าวสารหลายใบหล่นกระจายเกลื่อนกลาด น้อยหน่าเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งไปบอกเพื่อนๆ หนูทุกตัวในหมู่บ้านให้มาร่วมกันเก็บข้าวสารก่อนที่ฝนจะตก เพื่อนำไปเก็บไว้กินในฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึง พวกหนูทุกตัวต่างก็ช่วยกันเก็บข้าวสารอย่างขมักเขม้น จนกระทั่งเก็บได้ครบทุกเม็ด แต่แล้วจู่ๆก็เกิดไฟไหม้ป่าใหญ่ขึ้น ควันไฟลอยมาปกคลุมหมู่บ้าน หนูทุกตัวต่างตกใจกลัว พวกมันรีบวิ่งไปหลบในพงดิน แต่ก็มีหนูตัวเล็กๆตัวหนึ่งวิ่งเข้าไปในกองไฟ เพื่อไปช่วยลูกนกน้อยที่ติดอยู่ในรัง หนูตัวนั้นก็คือน้อยหน่าเอง แม่ของน้อยหน่าเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยลูก แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว น้อยหน่าถูกไฟคลอกจนบาดเจ็บสาหัส เพื่อนๆ หนูทุกตัวต่างเศร้าเสียใจกับการจากไปของน้อยหน่า พวกมันต่างระลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของน้อยหน่าเสมอ แม้ว่าน้อยหน่าจะจากไป แต่ความดีของมันยังคงอยู่ ข้าวสารที่พวกหนูช่วยกันเก็บไว้ ทำให้พวกมันสามารถอยู่รอดปลอดภัยในฤดูแล้งได้ และเรื่องราวของน้อยหน่าก็กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา นิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่า ความเสียสละเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง และความกล้าหาญจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีงามเสมอ